โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืน 45 ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับบาร์เซโลนาจากสเปนจะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนัดแรกเนี่ยบาร์ซ่าบุกชนะมาก่อน 1-0 นั้นที่เหลือ 10 คนนะครับแถมในเกมลีกลาลิก้านัดล่าสุดเนี่ยไม่ได้ลงเล่นด้วยนะครับเพราะว่าทีมแพทย์เนี่ยไปเสียชีวิตก็เลยยกเลิกการแข่งขันแมตช์นั้นไปนะครับทำให้ได้พักมาเต็มๆฮันซี่ฟลิกก็จะไม่มีคูบาซี่เซนเตอร์แบ็กที่ติดโทษแบนนะครับตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆครับแกนหลักก็ประตูเชสนี่นะครับเซนเตอร์แบ็กก็น่าจะเป็นโรนันอาราโคลงเล่นแทนคูบาซี่ร่วมกับมาติเนสนะครับแดนกลางก็พวกเฟรงกี้เดยองเปดรี้กาบี้พร้อมหมดแนวรุกก็ไม่น่าเปลี่ยนนะครับลามินยามาลราฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเบนฟิก้าก็พักตัวผู้เล่นตัวหลักบางคนนะครับในเกมเปิดบ้านถล่มนาซองนาวมา 3-0 นะครับในเกมลีกก็บรูโน่ลาเก้ครับก็มีผู้เล่นแกนหลักคืออังเคิลดิมาเรียนี่เจ็บแล้วก็อาบาโรเฟอร์นันเดสติดโทษแบนนะครับคืนนี้นิโคลัสโอตาเมนดี้คุมเกมรับตรงกลางก็ออคุนคอกคูเฟรดิกเอนสเล่นะครับมีเลโอนาร์โดปาเรล่าแนวรุกก็นำโดยคาเลมอาตูโกคลูกองหน้าเป็นวานเจลิสพาบลิดิสกองหน้าทีมชาติกรีซนะครับแน่นอนก่อนเกมบาร์เซโลนายังดูเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆขนาดเหลือ 10 คนยังบุกชนะได้ครับเงื่อนไขคือบาร์ซ่าเนี่ยจริงๆขอแค่เสมอเข้ารอบส่วนเบนฟิก้าไม่มีทางเลือกนะครับต้องมาเปิดเกมรุกใส่แล้วชนะ 1 ประตูต่อเวลามากกว่า 1 ก็พลิกเข้ารอบได้เช่นเดียวกันแต่ดูแล้วมันจะเข้าทางบาร์เซโลนานะครับคือเอาง่ายๆว่าพอบาร์ซ่าได้ชัยชนะมาเกมแรกเนี่ยเล่นง่ายครับเบนฟิก้าอาจจะต้องบุกเข้าใส่ซึ่งพวกเขาไม่ถนัดในเกมแบบนี้นะครับและเล่นเยือนก็ยังมีปัญหาอยู่ครับพี่เจนมองว่าบาร์เซโลนามีโอกาสย้ำแค้นและอาจจะยิงขาดสูงมากนะครับมีโอกาสจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูได้เลยครับให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย